ดีครับผมมาพบกันแล้วดิจากคำถามยอดฮิตนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นคนขับรถไฟนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบมาให้แล้วนะครับ การจะเป็นคนขับรถไฟได้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น2ทางนะครับ ก็คือทางที่1นะครับสอบเข้าเป็นนักเรียนของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะครับ เราต้องเรียน2ปีนะครับ เราเมื่อจบมาเราจะได้วุฒิปวสนะครับ และจบมาแล้วนะครับ เราจะบรรจุเป็นพนักงานรถจักร5นะครับ หรือช่างเครื่องชั้นหนึ่งนะครับ หรือที่คนทั่วไปเรียกกันว่าผู้ช่วยคนขับรถไฟนั่นเองนะครับ เราต้องดำรงตำแหน่งช่างเครื่องหนึ่งนะครับ อย่างน้อย 7 ปีนะครับ เมื่อเขาเปิดสมัครสอบเป็นพนักงานขับรถไฟนะครับ เราก็สามารถสมัครสอบได้นะครับ เมื่อเราสอบผ่านนะครับ เราจะเลื่อนตำแหน่งเป็นพนักงานรถจักร6นะครับ หรือภกรหรือที่คนทั่วไปเรียกกันว่าคนขับรถไฟนั่นเองนะครับ ส่วนทางที่2นะครับก็คือสอบเข้าเป็นลูกจ้างของรฟทนะครับ เมื่อสอบผ่านแล้วนะครับ เราต้องดำรงตำแหน่งลูกจ้างนะครับ อย่างน้อย 1 ปีนะครับ เมื่อเขาเปิดสอบบรรจุเป็นช่างเครื่องนะครับ เราก็สามารถสมัครสอบได้นะครับ เมื่อเราสอบผ่านแล้วนะครับ เราจะบรรจุเป็นพนักงานรถจักร4นะครับ หรือช่างเครื่องชั้น2นะครับ และเราต้องดำรงตำแหน่งช่างเครื่องชั้น2นะครับ อย่างน้อย 3 ปีนะครับ เราสามารถสอบ เลื่อนตำแหน่งเป็นพนักงานรถจักร5หรือช่างเครื่องชั้น1ได้นะครับ เมื่อเราสอบ ผ่านแล้วนะครับ เราต้องดำรงตำแหน่งช่างเครื่องหนึ่งนะครับ อย่างน้อย 2 ปีนะครับ และรวมกับช่างเครื่องชั้น2นะครับ ต้องไม่น้อยกว่า 7 ปีนะครับ เราจึงจะสามารถสมัครสอบเป็นพนักงานขับรถไฟได้นั่นเองนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับมีข่าวแว่วมานะครับ ผมว่า ตำแหน่งช่างเครื่องนะครับ จะเปิดรับสมัครจากบุคคลภายนอกนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีมากนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าประมาณเกือบ 30 ปีแล้วนะครับ ไม่ได้เปิดมานะครับ ส่วนมากจะเปิดรับช่างเครื่องนะครับ มาจาก2ทางนี้เท่านั้นนะครับ ก็ฝากติดตามข่าวสารด้วยนะครับเผื่อก็เปิดขึ้นมาจริงๆนะครับจะได้สมัครสอบกันนะครับ วันนี้นะครับผมมีความรู้ดีๆมาฝากแล้วนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ขอสวัสดีครับ